สวัสดีครับ วันนี้ทางทัวร์บอลไทยจะมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงแนวทางการเล่นหรือกลยุทธ์สู่ชัยชนะของอากิระ นิชิโนะที่เตรียมสู้ศึกคัดบอลโลกในโค้งสุดท้ายที่ ยู เอ อี ที่มีคิวเตะอีก สาม นัดที่เหลือ โดยนัดแรกไทยพบอินโดนีเซียในวันที่ สาม มิถุนายน นัดที่ สอง ไทยพบเจ้าภาพ ยู เอ อี ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน และนัดสุดท้ายไทยพบมาเลเซียในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งดูจากทีมที่จะแข่งขันกับทีมชาติไทย และตารางคะแนนนั้น แน่นอนว่าทีมไทยจะต้องเอาชนะให้ได้ทั้ง สาม นัด แต่ถ้าหากชนะได้ สอง นัด และเสมออีก หนึ่ง นัด ก็คงต้องมาลุ้นกันอีกทีกับผลการแข่งขันของทีมร่วมสาย จากการที่ต้องการ สาม แต้มให้ได้ทั้ง สาม นัดนั้น มาดูกันว่าทางอากิระ นิชิโนะน่าจะมีการวางกลยุทธ์อย่างเต็มรูปแบบในการไปสู้ศึกในครั้งนี้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการยืดหยุ่นของระบบการเล่น การปิดช่องโหว่ต่างๆ รูปแบบการเข้าทำ และเกมรับที่จะประมาทไม่ได้และพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด อีกทั้งยังต้องการหานักเตะกองหลังที่ถนัดซ้าย เพื่อแท็กติกในบางอย่าง อีกทั้งยังมีการเรียกจักรพันธ์แก้วพรหม เรียกคุยเป็นการส่วนตัวอีกด้วยจึงทำให้ทางทัวร์บอลไทย วิเคราะห์ออกมาได้ สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง ระบบการเล่นจะต้องยืดหยุ่นได้ตลอดทั้งเกม โดยเหมาะสมกับตัวผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนที่ลงสนาม อย่างเช่น จากระบบหลัง สี่ ในเกมรับ แล้วเปลี่ยนเป็นระบบหลัง สาม กลาง ห้า ตัว ในขณะที่ขึ้นเกมตั้งแต่แดนกลาง และเพิ่มแนวรุกไปยังพื้นที่สุดท้ายให้มากขึ้นและมีการซ้อนตำแหน่งป้องกันเพื่อดีเลย์หรือตัดเกมไว้ในเกมรับ สอง มีความต้องการใช้งานกองหลังตัวกลางที่ถนัดซ้าย ตรงนี้ขอยกตัวอย่างโอเล่กุนนาโซชา ที่ request อยากได้นักเตะกองหลังที่ถนัดซ้าย เนื่องจากแท็กติกของนายใหญ่แมนยูจะเน้นการขึ้นบอลจากแนวหลังเป็นหลัก การที่ใช้เท้าฝั่งที่ถนัดเพื่อขึ้นบอลทางซ้ายได้สะดวกถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นในสูตรการเล่นของเขาซึ่งมองว่าทางอากิระ นิชิโนะก็คงจะมีแนวทางการเล่นที่เริ่มขึ้นบอลจากแนวหลังเช่นกัน สาม นักเตะทุกตำแหน่งจะต้องมีความสมบูรณ์ในเรื่องของความฟิตของร่างกาย มีฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นปัจจุบันในสโมสร อีกทั้งนักเตะแนวรุกจะต้องมีจุดเด่นในเรื่องของการทำประตู แม้กระทั่งกองหลังบางราย ถ้าหากมีจุดเด่นในเรื่องของการทำประตูจากลูกกลางอากาศเข้ามาเพิ่มเติมก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษก็เป็นได้ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์แท็กติกของอากิระ นิชิโนะ เฉพาะทางทัวร์บอลไทยที่ได้วิเคราะห์มาเท่านั้น ซึ่งในสถานการณ์จริง โค้ชใหญ่ทีมชาติไทยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลชาวไทยมากกว่านี้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ